ทรัพยากรแร่เป็นส่วนสำคัญในการสร้างความเจริญเติบโตและพัฒนาเศรษฐกิจให้กับประเทศ ยิ่งประเทศเติบโตมากขึ้นเท่าไหร่ ความต้องการใช้ทรัพยากรแร่ย่อมมีสูงเพิ่มขึ้น และอาจหลีกเลี่ยงไม่ได้ที่ต้องกระทบกับทรัพยากรธรรมชาติอื่น รวมทั้งปัญหาสิ่งแวดล้อมและสุขภาพของประชาชน หากไม่มีการกำกับดูแลอย่างเข้มงวด ในอดีตการทำเหมืองแร่ที่ผ่านมา บางแห่งมีการร้องเรียนและเรียกค่าเสียหายจากผลกระทบอย่างต่อเนื่อง รวมทั้งปัญหาการใช้แร่ไม่คุ้มค่า ซึ่งจะส่งผลต่อความยั่งยืนในอนาคต สำหรับประเทศไทย พระราชบัญญัติแร่ปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยสิบ ใช้มายาวนานกว่า ห้าสิบ ปี ในขณะที่สังคมโลก ภูมิภาค และบริบททางเศรษฐกิจ สังคมของประเทศ มีการเปลี่ยนแปลงไปมาก ทำให้การบริหารจัดการแร่อาจไม่เหมาะสมกับสถานการณ์ปัจจุบัน ทั้งด้านกระบวนการอนุญาต การกำกับดูแล และการจัดสรรผลประโยชน์จากทรัพยากรแร่กลับคืนสู่ท้องถิ่น ชุมชน และที่สำคัญ การดูแลผลกระทบต่อสุขภาพ สิ่งแวดล้อม และการเยียวยา ผู้ที่ได้รับผลกระทบจากการทำเหมือง ปัจจุบันได้มีการประกาศใช้พระราชบัญญัติแร่ พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบ ซึ่งมีผลบังคับใช้ตั้งแต่วันที่ ยี่สิบเก้า สิงหาคม พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบ เป็นต้นมา รัฐบาลของพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชาได้ให้ความสำคัญในเรื่องการบริหารจัดการทรัพยากรแร่ เพื่อให้มีการใช้ประโยชน์อย่างคุ้มค่าตามหลักธรรมาภิบาล และเป็นมิตรกับสิ่งแวดล้อม นโยบายในเรื่องนี้จึงให้มีคณะกรรมการนโยบายบริหารจัดการแร่แห่งชาติ หรือคอนร ภายใต้พระราชบัญญัติแร่ พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบ ซึ่งถือเป็นจุดเปลี่ยนที่สำคัญของวงการเหมืองแร่ไทยในรอบ ห้าสิบ ปี โดยรัฐบาลมุ่งหวังให้เกิดประโยชน์สูงสุดและยั่งยืน ภายใต้ดุลยภาพ เศรษฐกิจ สังคม สิ่งแวดล้อม และสุขภาพของประชาชน โดยต้องเร่งดำเนินการจัดทำฐานข้อมูลทรัพยากรแร่ของประเทศไทย ให้มีความสมบูรณ์ และเชื่อมโยงกับทรัพยากรธรรมชาติประเภทอื่น เพื่อให้เกิดการบริหารจัดการทรัพยากรแร่ของประเทศแบบองค์รวม ให้ความสำคัญกับการปกป้อง และฟื้นฟูพื้นที่อนุรักษ์ กระทรวงทรัพยากรธรรมชาติและสิ่งแวดล้อม ได้เป็นผู้นำขับเคลื่อนการปฏิรูป ด้านการบริหารจัดการแร่ เน้นให้การทำเหมืองแร่ที่เกิดประโยชน์สูงสุดต่อประเทศไทย และคนไทย ต้องได้รับการดูแล ปกป้อง ให้พ้นจากผลกระทบจากการทำเหมืองแร่ การส่งเสริมให้การทำเหมืองแร่ของประเทศไทย มีการดำเนินการที่ลดผลกระทบต่อทรัพยากรธรรมชาติประเภทอื่น สิ่งแวดล้อม และความหลากหลายทางชีวภาพของท้องถิ่น เป็นหนึ่งในปัจจัยที่สำคัญที่ส่งผลถึงความสำเร็จที่มีความสำคัญในเวทีโลกและอาเซียน ที่จะต้องทำตามเป้าหมาย แสดงเจตจำนงในเรื่องนี้ การมอบรางวัล Thailand Green and Smart Mining Awards ก็เพื่อให้การพัฒนาอุตสาหกรรมเหมืองแร่ของไทยเป็นมิตรต่อสิ่งแวดล้อม และอยู่ร่วมกับชุมชนอย่างยั่งยืน ภายใต้เกณฑ์มาตรฐาน หนึ่ง มีความรับผิดชอบต่อสิ่งแวดล้อมและสังคม สอง มีการป้องกันบรรเทาและแก้ไขผลกระทบสิ่งแวดล้อม สาม มีการดูแลความปลอดภัยและสุขภาพอนามัยของพนักงานและชุมชนผู้อยู่อาศัยใกล้เคียง สี่ มีพื้นที่สีเขียวและทัศนียภาพเรียบร้อยสะอาดตา ห้า มีการบริหารงานโปร่งใสตรวจสอบได้ หก มีการใช้ทรัพยากรแร่อย่างคุ้มค่าสูงสุด สร้างมูลค่าเพิ่มให้กับทรัพยากรแร่ และนำของเสียจากกระบวนการผลิตมาใช้ประโยชน์ เจ็ด มีการดำเนินการมากกว่าที่กำหนดไว้ มีระบบการศึกษาผลกระทบสิ่งแวดล้อม หรือ อี ไอ เอ ให้เห็นเชิงประจักษ์เป็นต้น